รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
ความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ในสังคมที่มีความคิด
سنقرئك فلا تنسى
ความเชื่อ
إلا ما شاء الله
ทัศนคติ ค่านิยม และอุดมคติ ของการดำรงชีวิตแตกต่างกัน
إنه يعلم الجهر
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอีกหนึ่งอำเภอ
وما يخفى
ที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามถึง60%ที่อยู่รวมกับพี่น้องชาวพุทธโดยหลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่มุ่งสอนให้ศาสนิกชน
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى
มีสันติสุขในจิตใจและอยู่รวมกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยทั้งวัฒนธรรมและประเพณีจึงมีทั้งศาสนาพุทธและอิสลามประชาชนอยู่รวมกันอย่างมีความสุขและมีความรักสามัคคีกันมาตลอด
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
คำว่าอิสลามมีความหมายอยู่สองใน อีกในหนึ่งแปลว่าสันติ คืออิสลามไปที่ไหนต้องสันติ จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น อีกความหมายหนึ่งว่าแปลว่านอบน้อมยอมจำนน
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله
จุดเริ่มต้นตอนนี้เป็นทุ่งนา เป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วนะ เป็นเขาเรียกว่าทุ่งรังสิตต่อมาจากคลอง13นั่นแล้วอีกอันหนึ่งคือทุ่งพระโขนง รวมมุสลิมตรงเนี้ยอยู่ตรงทุ่งพระโขนง แล้วก็อพยพมานี่ประมาณ100 กว่าปีมาแล้ว ก็มาตั้งชุมชนเล็กๆอยู่ในคลอง19ตอนนั้นบริษัทคูนาสยามเนี่ย ก็เริ่มรังวัดที่ดิน เรื่องขุดคลองลำดังเล็กๆนะ ก็ปู่ย่าตายายผมก็มา ที่ทำกินมาที่ทำนา อันนี้เป็นแห่งแรก แต่แห่งที่สองของบางน้ำเปรี้ยวเป็นชุมชนแห่งแรก แต่ว่ามัสยิดนะสร้างเป็นที่สอง สร้างแต่ตอนไหนปลายรัชกาลที่3นะ ก็มาเสร็จสิ้นในรัชกาลที่6ก็ มัน117 ปีแต่ว่าก่อนจะสร้างมัสยิดเนี่ยมีบะแล ละหมาดสำหรับละหมาดตั้งอาคารไม้ แล้วมาสร้างอาคารนี้ก็อาคารนี้ได้จริงๆแล้ว117 ปีพี่น้องที่นี่พี่น้องมุสลิมที่นี่มีประมาณ 1,200 กว่าคน นะเป็นสับบุรุษของมัสยิดนี้ คำสอนอิสลามนะที่เด่นชัดที่สุดก็คือให้เชื่อมั่นในพระเจ้าองค์เดียว นะแล้วมีรอซูลมีบทซูลเป็นผู้นำคำสอนนั้นมาบอกกล่าวกับประชาชน ก็แค่นั้นหลักใหญ่มันไปแค่นั้น แล้วก็ส่วนการปฏิบัตินั้นก็เพื่อเสริมการอิหม่านนี้การศรัทธานี้ ศรัทธาจริงไหมก็ต้องละหมาดศรัทธาจริงไหมก็ต้องถือบวชศรัทธาจริงไหมต้องไปทำฮัจญ์ การอยู่รวมกันเนี่ยนะผมอยากจะพูดว่า ผมพยายามปฏิบัติมากที่สุด คือเราก็ไปมาหาสู่กันเขาก็ไปมาหาสู่กัน ยังสังคมพุทธอยู่ นะ ความเป็นอิสลามเนี่ยไม่ได้กีดกันเลย ติดต่อกันได้สัมพันธ์กันได้เว้นแต่สิ่งทั้งสิ่งทำการอาหารการกินกับพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยก็ระมัดระวังกันแล้วกันอย่าแก้อย่า มากดกัน คือต้องเอาสร้างความเข้าใจกันต้องอยู่กันได้ไม่มีอะไร นี่ก็อยู่กันมาตั้ง100 กว่าปีมาแล้วบริเวณนี้คนพุทธยันยานงก็มี ก็สัมพันธ์กันด้วย มีเก้าอี้มีโต๊ะมีอะไรนี่วัดก็ยิ้มไป ผมไม่พอไปขยิ้มเต้นเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยู่กันด้วยความรักกัน
สันติภาพ สันติสุข และความปลอดภัย แนวคิดสันติวิธีในศาสนาอิสลาม คือการสร้างสันติภาพโดยการงดใช้ความรุนแรง และความเกลียดชังในสังคมมีอยู่3ประเภท คือสันติภาพต่อตนเอง ต่อสังคม ต่อโลก การอยู่รวมกันในสังคมที่มีความสุข และมีความเข้าใจกัน คือความเข้าใจในหลักสันติวิธีอย่างถูกต้อง อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขต่อตนเองและผู้อื่น
มัสยิดทุกมัสยิดนะครับเป็นศูนย์รวมนะเป็นศูนย์รวมของเพราะมัสยิดเป็นบ้านของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้นมัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องของการศึกษานะเรื่องการศึกษาเรื่องทุกอย่างจะรวมที่มัสยิดนะเวลาจะจัดบุญในการแต่งงานก็ที่มาที่มัสยิดจัดงานอย่างวันซืนนี้จัดงานหารายได้บำรุงการศึกษาก็จัดที่มัสยิดเพราะงั้นมัสยิดเนี่ยจึงเป็นศูนย์รวมของคนในชุมชนทุกๆมัสยิดนะมัสยิดไม่ใช่เป็นของอิหม่ามผู้นำกอเตบบิลานหรือคณะกรรมการมัสยิดแต่มัสยิดเป็นของคนทุกคนนะไม่ใช่ของคนของเฉพาะชุมชนนะมัสยิดทุกมัสยิดเราสามารถที่จะเข้าไปได้ละหมาดทุกมัสยิดทั่วประเทศเพราะมัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์ในมัสยิดเนี่ย ถ้าคือประจำวันก็คือต้องละหมาดฟัรดู5เวลานะละหมาดฟัรดู5เวลา คือละหมาดหลังตะวันคล้อยและตอนเย็นหลังตะวันตกดินตอนดึกแล้วก็ก่อนแสงอรุณก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นคือประจำวันที่สับบุรุษหรือประชากรต้องมาละหมาดการละหมาดคือการทำความเคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในรอบ7วันก็จะละหมาดวันศุกร์นะมีนะซีฮัตมีบทตักเตือนละหมาดวันศุกร์นี่จะเต็มค่อนข้างเต็มนะเต็มเนี่ย นะเต็มมายันเนี่ยผู้หญิงก็ค่อนข้างเต็มนะส่วนละหมาดฟัรดู5เวลาที่ละหมาดนี้จะมีน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไปทำงานกันออกกันไปทำงานไปไหนแต่ไหนมาไม่ได้อยู่บ้านกันก็จะมีคนผู้ใหญ่มาที่อยู่บ้านนะมาละหมาดฟัรดู5เวลาคนในชุมชนในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเรื่องของการเกษตรนะทำนาแหละนะทำนาเลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะไปนั้นนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็นั่นแหละประมาณนั้นจ้ะการแต่งตัวเนี่ยผู้ชายเนี่ยในศาสนากำหนดว่า ต้องปิดเหนือสะดือเลยหัวเข่านะปิดเหนือสะดือเวลาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเพราะงั้นเวลาจะออกนอกสถานที่ก็ต้องปิดเหนือสะดือ เลยหัวเข่าส่วนผู้หญิงเนี่ยต้องปิดทั้งหมดร่างกายเว้นหน้ากับฝ่ามือที่ท่านเห็นนั่นแหละปิดหมดถ้าใส่ถุงเท้า เพราะว่าถือว่าสิ่งที่เผยออกมานั้นเป็นเอาเราะที่ต้องปกปิดแต่ผู้ชายนี่ยังอนุญาตได้ใส่เสื้อแขนสั้นได้นะแต่ต้องปิดหัวเข่านะปิดเลยหัวเข่าเรื่องการแต่งกายนะในรอซูล ในทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งมันศาสนาทูตเนี่ยนะมีหลายสมัยยุคทุกตั้งแต่คนแรกเลยคือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเพราะงั้นเราทั้งหลายยอมรับว่ามนุษย์คนแรกคู่แรกของโลกเนี่ยคืออิที่ว่าอินั่นแหละนะนั่นแหละคือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและหลังจากนั้นก็มีนบีที่จะเป็นยุคยุคเป็นยุคยุคเป็นสมัยจนกระทั่งมาถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นนบีองค์สุดท้ายศาสดาเนี่ย คือศาสนาทูตเนี่ยเป็นมนุษย์ที่อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งมาเลือกตั้งมาทรงแต่งตั้งมาเป็นศาสนาทูตนะศาสนาทูตที่ประกาศเผยแพร่ศาสนามี300 313 314หรือ315ท่านนะประมาณใน คือจำนวนของรอซูลที่ประกาศศาสนาส่วนนบีที่อัลลอฮ์แต่งตั้งเป็นนบีแต่ไม่ได้เผยแพร่ศาสนานะมี120,000ประมาณ124,000องค์ของที่อุลามะนักปราชญ์เขาบางท่านเขาว่าอย่างนั้นพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แต่เราพูดภาษาอิสลามเราจะบอกว่าอัลลอฮ์ให้พวกเรานี่มาอยู่ตรงบางน้ำเปรี้ยวตรงส่วนนี้เพราะเลยไปตรงนี้ไปจากบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยมีหลายที่ที่น้ำท่วมไอ้แล้งก็แล้งอย่างนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่าระดับน้ำหรือระดับความมันไม่ถึงกับเวลาน้ำแยะก็ไม่ถึงกับท่วม เนี่ยตรงที่บางขนาดไปใครตะไคร้บางทีเขาท่วมกันหน้าท่วมน้ำท่วมนะเรานี่ก็จะเป็นส่วนน้อยแต่จะว่าพูดถึงพื้นที่นี่เราอัลฮัมดุลิลละห์ว่าเราได้อยู่ในประเทศไทยตรงเนี้ยนะพื้นที่ตรงนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะสำหรับคนที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวและอยู่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ผมนะหรือหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยเราไปต่างประเทศหรือเราดูอะไรที่มันต่างประเทศเนี่ยนะเราไม่ได้ว่าเราไม่ใช่คนต่างประเทศเราก็ชมว่าเราประเทศแต่ว่าเราดูแล้วว่าหลายๆอย่างเราเป็นคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะเราอัลฮัมดุลิลละห์นะมีมัสยิดมีวัดนะกฎหมายก็อนุญาตให้มีมัสยิดมีโบสถ์มีคริสต์มีโบสถ์คริสต์โบสถ์อะไรใครจะไงก็แล้วแต่อีตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเป็นเจกันนะเป็นเจกันที่ใส่ดอกไม้เนี่ยอย่างเจกันเนี่ยมันดอกไม้มันเป็นสีเดียวนะเราก็จะเห็นสีแดงดอกกุหลาบสีแดงดอกสีขาวเราก็จะเห็นเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันเดียวแต่ว่า เจกันหนึ่งน่ะมีดอกมีหลายสีอ่ะมันหลากหลายหลายสีมันก็คือเจกันประเทศไทยนี่แหละ แล้วที่มันตรงกับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺให้นบี มาประกาศเนี่ยว่าละกุ้มดีหนูกุ้มวะลียดีนนะศาสนาของใครก็สำหรับของใครศาสนาของพี่ก็ของพี่อิสลามกับอิสลามคริสต์ก็คริสต์พุทธก็นะอย่าได้ไปก้าวก่ายเรื่องศาสนาของใครของมัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมีอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺบอกว่าเจ้าอย่าได้ไปบริพาทคืออย่าไปว่าเจ้าอื่นเขาใครก็จะเคารพอะไรก็อย่าไปว่าเขาเพราะการที่ท่านไปว่าเจ้าอื่นไปว่าคนนั้นว่าคนนี้มันเป็นบ่อเหตุให้เขาเนี่ยมาว่าอัลลอฮ์ มาว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปว่าเขาเขาก็มาว่าอัลลอฮ์เพราะงั้นเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์ถูกว่าเนี่ยอัลลอฮ์บอกเพราะงั้นอัลลอฮ์บอกอย่าได้ไปบริพาทอย่าไปว่าเจ้าอื่นเขานะเราจะนับถือเราศรัทธาเรื่องศรัทธานี่ มันบังคับกันไม่ได้เมื่อเราศรัทธาอัลลอฮ์นะเราศรัทธาอัลลอฮ์เราก็ศรัทธาไปนะใครจะศรัทธาอะไรก็ศรัทธาไปนี่คือความเป็นอะไรของประเทศไทยที่นะเราจะบอกว่า เราจะหาที่อื่น นะจะบอกไม่ได้หรือว่าถ้าจะหาว่ายากก็เป็นแบบนั้นนะว่าได้ส่วนการอยู่ร่วมกันศาสนาพุทธเนี่ยอยู่ติดๆกันเนี่ยอยู่ตรงนี้เองผมเองก็มีเพื่อนคนพุทธหลายคนเป็นทหารก็มีเพื่อน คนพุทธเพื่อนทหารสุรินทร์ผมเนี่ยเป็นไข้คล้ายๆเป็นไข้มาลาเรีย ผมก็มีพี่น้องพุทธที่เป็นทหารรุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกันอยู่ชายแดนเนี่ยมันต้องเป็นคู่ใช่ไหมเขาก็ดูแลนะ ผมเนี่ยถ่ายรถประขนน่ะไปไหนไม่ได้เลยนึกว่าตายชายแดนแล้วสมัยนั้นพ.ศ. 2521นะตอนนั้นเขมรแตกไปอยู่นะก็อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกันนะ อะไรล่ะเวลาอยู่ในเบิร์มเนี่ยเขาจะกราบไหว้พระพุทธรูปเขามีพุทธรูปมาเขาก็เอาของเขานะเรื่องของท่านเราก็ อยู่ห่างๆเวลาเราจะละหมาดผมก็ละหมาดอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่กันได้ส่วนในสังคมที่เราอยู่ด้วยกันเนี้ยมันก็นะอะไรอะตลาดนัดสุเหร่า ทางพี่น้องคนพุทธก็มา ตลาดนัดวัดนะผมก็ยังเคยไปซื้อกระมังเลยไปซื้อกระมังไปซื้อของนะเพราะงั้นเราอยู่กันแบบพี่น้องไม่ทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องของสังคมเนี่ยเราสามารถที่จะค้าขายติดต่ออะไรกันได้ยกเว้นเรื่องของศาสนาศาสนานั่นแหละที่บอกว่าที่ว่าตะกี้น่ะศาสนาของเพื่อนก็ของเพื่อนนะศาสนาของเราก็ไม่ว่ากันเราก็ไม่แตะกันนะนั่นแหละในความเป็นคนไทยนะไม่ว่าจะเชื้อสายไหนก็ตามนะเมื่อเราเกิดในประเทศไทยเนี่ยเราก็พี่น้องกันนะเราพี่น้องกัน สิ่งที่จะยืนเป็นประเทศไทยได้นะ ก็หนึ่งก็คืออะไรชาตินะศาสนาพระมหากษัตริย์นะ เพราะงั้น ถ้าประเทศไทยนะพี่น้อง มีชาติมีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์ก็ไม่ใช่ประเทศไทย ในหลวงทุกในหลวงของเราเนี่ยนะจะเป็น รัชกาลที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ คนไทยมุสลิมให้ความเคารพ นะเรากราบไม่ได้ก็จริงแต่เราเคารพนะความที่ว่าเนี่ยความที่ว่าการรักการเคารพเนี่ยไม่ใช่เพียงที่แสดงออกมาจากการกราบนะแต่การทำความดีการปฏิบัติตามคำสอนนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกนั่นก็เป็นการอะไรเป็นการทำความดีเป็นการบอกว่ารักนะเพราะงั้นลูกบางคนลูกถามว่าลูกจำเป็นต้องบอกว่ารักพ่อแม่ทุกวันไหมไม่แต่การที่ลูกทำความดีนะทำความดีให้พ่อแม่ในจิตนั่นแหละคือความรักแล้วมันยิ่งใหญ่ซะยิ่งกว่าการที่ว่าเราจะออกมาแต่โดนลมปากเพราะงั้นในประเทศไทยของเราพี่น้อง นะก็อยากจะฝากบางคนนะพี่น้องเราผมดูคลิปดูอะไรนะมันไม่สบายใจนะหลายๆคนไม่สบายใจที่บอกว่าที่เห็นว่าบางคนเนี่ยนะรักชาตินะรักชาติรักศาสนาแต่บางคนเนี่ยไม่รักพระมหากษัตริย์ไม่รักพระบรมวงศานุวงศ์นะบางทีเราเห็นอย่างนั้นพี่น้องจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ใครไม่รู้ก็บอกไม่ได้เพราะทุกคนก็รู้นะแต่จะบอกว่าถ้าพี่น้องเป็นคนไทยนะพี่น้องต้องยอมรับเลยว่าหนึ่งนะเราต้องรักชาตินะรักชาติของเราเพราะถ้าชาติเราไม่มีเราไม่มีเราจะไปอยู่ที่ไหนพี่น้องแผ่นดินผืนแผ่นดินในประเทศไทยนะเราต้องหวงแหนนะเรารักศาสนาเราศาสนาใครก็ศาสนามันนะเราอย่าได้ก้าวก่ายอย่าทำให้ศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเราแตกแยกพี่น้องนะเพราะว่าในทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีเรื่องของศาสนาสอนให้เป็นคนดีจะต่างกันในเรื่องของความเชื่อ โลกหน้านะโลกหน้าหรือเวียนว่ายตายเกิดก็แล้วแต่นั่นคือความเชื่ออย่าให้เอาเรื่องศาสนานี่มาตีกันทำให้เราทะเลาะเบาะแว้งกันพี่น้องและพระมหากษัตริย์แต่พี่น้องในประเทศไทยถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นั่นไม่ใช่ประเทศไทย
ก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ผมก็มีโอกาส พุทธคนหนึ่งนะ ที่ได้มาทำงานร่วมกับชุมชนและสังคมในวันนี้ครับ ก็ได้ทำงานคลุกคลีกับชุมชนไม่ว่า เรื่องศาสนาวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยกิจกรรมร่วมกันเนี่ยที่เราได้ มันเป็นหน้าที่ เพราะว่าปัจจัยสำคัญคือประชาชนเป็นหลักนะ เพราะเราทำหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชนชาวตำบลทองอยู่แล้วนะจะทำคืนสังคมด้วยความดีนะการสองศาสนาเนี่ยที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยหนึ่ง พี่น้องชาวพุทธเนี่ยไม่ว่ากิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าทางมัสยิดหรือว่าทางชุมชนมีงานแต่งงานรื่นเริงอะไรต่างๆเนี่ย ทางพวกเราเนี่ยมันถือว่า เป็นคนคลองเดียวกันเป็นคนตำบลเดียวกัน พี่น้องเนี่ยก็ไปช่วยงานกันกิจกรรมมีงานแต่งเราก็ไปช่วย มีงานบวชอิสลามก็มาก็จะแบ่งอาหารว่านี่อาหารอิสลามนะนี่อาหารพุทธนะ มาเชิญมาไม่ว่างานแต่งงานงานบวชนาคก็มากินบุญ เพราะไม่ได้ถือว่ามันเป็นร่วมทำพิธีทางศาสนานะก็คือมันความเล่นแฟนสัมผัสกันทุกวันทุกวันอยู่ เจอคุยกินกันแทบทุกวันการที่อยู่ร่วมกันของชาวพุทธและมุสลิมของพูดง่ายๆของอำเภอบางเปรี้ยวเลยนะ คือจะไม่มีบริบทอะไรที่มันแตกเหนือกว่ากันนะ คือจะไม่ข้ามกันนะจะอยู่ด้วยกันมีอะไรคุยกันเป็นมิตรกันที่ดีนะสิ่งดีๆต่อกันเนี่ยสัมผัสกันมา ผมว่าผมอยู่ตรงนี้จะ60 ปีแล้วนะ ไม่เคยคิดว่า ไทยกับพุทธกับมุสลิมเนี่ยมีปัญหากับเรื่องศาสนาเลย นะ บางครั้งเนี่ย ประเพณีของสองศาสนาเนี่ยบางทีพุทธเนี่ยคนพุทธนะก็ได้ไปแต่งงานกับผู้หญิงอิสลามก็ไปเข้าอิสลามนะถือว่าทุกวันนี้ มากนะในเขตพื้นที่อำเภอบางเปรี้ยวเนี่ยส่วนมากจะไปเข้าแต่ศาสนาอิสลามเนี่ยคือเป็นศาสนา หลัก ถ้าใครจะไปแต่งงานมีครอบครัวในศาสนา ในอิสลามเนี่ยต้องเข้าอิสลามนะต้องเรียนต้องทำพิธีต้องทำอะไรให้ผ่านถึงจะได้เข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้นะผมก็ศึกษาอยู่นะผมก็สนิทกับอิหมัมหลายๆท่านเนี่ยผมในนามองค์การบริหารส่วนตำบลทองเนี่ยก็ทำงานกับพี่น้องมายาวนานนะก็คิดว่า สิ่งที่ผมทำมาทุกวันนี้นะคิดว่าคืนความดีให้กับสังคมเนี่ยไม่ว่าถนนหนทางสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ย ที่เริ่มต้นมาเนี่ย ทุกวันนี้ผมจะครบ 100% แล้วนะก็ฝากสิ่งดีๆไว้กับพี่น้อง ในตำบลมะทองแล้วกันว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจและทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
สลามสลามเมื่อยามพบกัน ตัวฉันให้สลามเธอ เธอยิ้มให้ฉันเสมอ แล้วเธอรับสลาม อัลลอฮ์ให้ความพิเศษ คนเดิ นให้สลามก่อนน้องจ๋าอย่างงอนอย่างงอนสลามก่อนอัลลอฮ์โปรดปรานสลามเป็นความสันติสุข ความทุกข์
การสืบสานต่อยอดในเรื่องของด้านศาสนาใช่ไหมของวิถีมุสลิม คือจะเห็นว่าชุมชนมุสลิมแทบทุกที่จะมีการปลูกฝังในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาอาหรับนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กเลยไปจนถึงมัธยมเลย เพราะฉะนั้นน่ะเด็กเขาก็จะมีการปลูกฝังด้วยคุณธรรม จริยธรรมอยู่แล้วเพราะเวลาเขาเติบโตขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ที่ตัวเขาอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราก็จะไม่ค่อยห่วงว่าของวิถีมุสลิมจะมีการแบบออกนอกลู่นอกทางมาก เพราะอย่างน้อยคือเขาก็อยู่ติดตัวเขามาอยู่แล้ว ถ้าจะมีบ้างก็คือแบบว่าบางคนที่ว่าอาจจะแบบในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของอะไรในวัยในช่วงวัยของเขา แต่ถ้าเกิดว่า ในส่วนของภูมิคุ้มกันกับตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ชุมชนที่เข้มแข็งอ่ะมันสามารถที่จะดึงเขากลับมาแล้วก็ทำให้เขาอ่ะเป็นคนที่ดีแล้วก็มีคุณภาพในสังคมแล้วก็ชุมชนได้ค่ะ
เราทุกคนต้องรีบขวนขวายถ้าเรามีก่อนที่เรา
ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติสุขมาช้านาน จนกลายเป็นอัตลักษณ์ อันทรงเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ ที่สามารถผสมผสานความหลากวิถี ให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ได้อย่างกลมกลืน อีกหนึ่งหมุดหมายไม่ควรพลาด เมื่อมาเยือนจังหวัดแปดริ้ว เราสามารถมาท่องเที่ยวเรียนรู้ใช้ชีวิตสโลไลฟ์เปิดประสบการณ์มุมมองใหม่กับสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ผสมผสานวิถีความหลากหลาย ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว
ของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี